คลิปตลาดนัดค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตลาดนัด เขาก็มีของขายเยอะนะคะ ได้โค้กร้อนมากเลยค่ะ โอ้ยคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน คนเยอะนะคะ แต่เขาก็มี ที่ให้เรานั่งแล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็นั่งกินได้นะคะ อันนี้ก็ทำเล็บ ตัวหญิงจะทำเล็บร้านประจำนะคะ มีร้านประจำอยู่แล้ว คนเยอะมากๆค่ะ คนเยอะคนเยอะ อากาศก็ร้อน อันนั้นเขาน่าจะใช้ได้ทำกัวซาหรือเปล่า แบบถอนขนหน้าอะไรเงี้ย นั่นก็จะเป็นวิชาชีพอีกวิชาชีพหนึ่ง แต่เราไม่ถอนนะ เพราะเราไม่มีขน นะเอาบรรยากาศมาให้ดู อันนี้ก็ช่างทำเล็บ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่นะคะ ก่อนคริสต์มาสเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลย เปลี่ยนสีเล็บ เปลี่ยนสีเล็บสวยๆค่ะ โอ้ยคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน คนเยอะนะคะ แต่เขาก็มีที่ให้เรานั่งแล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็นั่งกินได้นะคะ อันนี้ก็ทำเล็บ ตัวหญิงหญิงจะทำเล็บร้านประจำนะคะ มีร้านประจำอยู่แล้ว คนเยอะมากๆค่ะ คนเยอะคนเยอะ อากาศก็ร้อน อันนั้นเขาน่าจะใช้ได้ทำกัวซาหรือเปล่า แบบถอนขนหน้าอะไรเงี้ย นั่นก็จะเป็นวิชาชีพอีกวิชาชีพหนึ่ง แต่เราไม่ถอนนะ เพราะเราไม่มีขน นะเอาบรรยากาศมาให้ดู อันนี้ก็ช่างทำเล็บ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่นะคะ ก่อนคริสต์มาสเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลย เปลี่ยนสีเล็บ เปลี่ยนสีเล็บสวยๆค่ะ โอ้ยของขายเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่รู้จะไปซอยไหน ของขายเยอะมากค่ะ มีแต่ร้านสวยๆเสื้อผ้าสวยๆดูสิ ทุกคนตลาดบ้านเราอ่ะ
บ่ยังบ่ซื้อ
ก็สมกับที่หญิงไอ้นั่งรถสองแถวมาถ่ายเพื่อนเพื่อนดูเนาะคนเยอะค่ะ ตลาดนัดซอยบัวขาวค่ะทุกคน เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวหญิงจะ ไป ทำฟันนะคะ แล้วก็ได้ลำไย นะ วันนี้เดี๋ยวจะไปอุดฟัน ซะหน่อย นะคะ มี รูเล็กๆ อุดไว้ดีกว่า นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เฟรนชิพค่ะ เฟรนชิพ pattaya ใต้ อันนั้นตึกคอมด้านหน้า นะคะ ร้านหมอฟันประจำก็อยู่ตรงตึกคอมนะคะ ไปเดินไปกันนิดหน่อยเนาะ โอ้ยแดดก็เยอะ แดดแรงวันนี้ แดดแรงแต่ลมมีลม ลมเย็นๆค่ะ แถวนี้ก็จะมีไอ้ ร้านคาเฟ่เยอะนะคะ มากๆ ร้านกาแฟ ให้นั่งหรือเราเรียกว่าคาเฟ่นั่นแหละค่ะ เยอะแยะ ร้านชุดไทยก็มีอยู่ด้านหน้า และที่สำคัญก็คือร้านหมอฟัน ร้านทำฟันเยอะมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านพวก ให้เช่าชุดสวยๆ ชุดไทยสวยๆ โอ้ยชุดไทยสวยมากๆเลยค่ะ งานไอ้อะไรนะ ลอยกระทงที่จะถึงนี้เนาะ แต่หญิงมีแล้วค่ะ หญิงมีชุดไทยเยอะมาก หญิงชอบซื้อ ชุดไทยนะคะ ทุกคน คุณพระอากาศร้อน แต่มันเป็นอากาศร้อนแบบ มันมีลมหนาวนะทุกคน อธิบายไม่ถูก มันร้อนก็จริงแต่มันมีลมหนาว มันก็เลยเป็นไม่ร้อน เป็นลมลมอย่างที่เห็น มีลม ลมเยอะ อันนี้ก็จะเป็น สินค้าบ้านๆเรา มีพริกมีข้าวคั่ว เป็นพริกเป็นข้าวคั่ว นะคะลูก บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ